อยากให้ใครไหว้เราไหว้เขาก่อน อยากได้ยินคำสุนทรต้องอ่อนหวาน อยากได้รับความยิ่งใหญ่ไมตรีการ ต้องเจือจานช่วยเหลือเอื้อเฟื้อเอ่ย เจริญธรรมท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่สถานลานบุญออนไลน์วัดเจดีย์ ตำบลคอนสาร อำเภอคอนสาร จังหวัดชัยภูมิ อาตมาภาพพระอาจารย์โตอภินันโท ผู้รวบรวมสาระธรรมะดี ส่งถึงท่านผู้ชมทุกพื้นที่ด้วยมิตรภาพและไมตรีบนโลกออนไลน์ไร้พรมแดน ร่วมทำความดีสร้างบุญสร้างบารมีต่อเติมเสริม ปัญญาพัฒนาความคิดไปพร้อมๆกัน เสนอเรื่องกำลังใจคนทำงาน คนทำงานคือคนที่จะต้องกระทบกระทั่ง บางทีก็มีแรงบวกทำให้กระตือรือร้นขนขวายที่จะทำงานด้วยความทุ่มเทรับผิดชอบ บางครั้งก็มีแรงลบ คือลักษณะดูถูก เยาะเย้ยถากถางด้วยกิริยาอาการทั้งหลาย แต่ถึงอย่างไรก็ตามท่านผู้ชม ไม่ว่าจะแรงแรงบวกหรือแรงลบ มันก็มีข้อดีในคนละมุมมอง แรงบวกหรือคำที่เป็นคำชม สิ่งที่เป็นรางวัล เป็นเกียรติ เป็นความสำเร็จ มันก็เป็นแรงผลักดันให้เราได้ทำงานนั้นได้มากยิ่งขึ้น ด้วยความกระตือรือร้นและมั่นใจ ส่วนในแรงลบ มันก็เป็นแรงกระตุ้น หรือเกิดความท้าทาย ที่จะฝ่าฟันปัญหาอุปสรรค ไปให้สู่เส้นชัย ด้วยความมั่นใจและด้วยความตื่นเต้น แต่วันนี้เรามาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันว่ากำลังใจของคนทำงานเนี่ยจำเป็นจะต้องมีสิ่งเหล่านี้อยู่ในตัวเรา หรือคนที่ทำงาน หนึ่ง เบิกบานงานที่ทำ เรียกว่าเรารักงานที่เราชอบ และเราต้องชอบงานที่เราทำ เรารักงานที่เราชอบเนี่ย งานที่เราทำไม่ว่าจะเป็นงานประจำงานพาร์ทไทม์ <laughs> หรืองานจรเข้ามา มันก็ต้องทำด้วยความรัก ทำด้วยความชอบ ทำด้วยความชื่นชม ทำด้วยความเอาใจใส่กระตือรือร้นขวนขวาย ก็คือทำอย่างมีความสุขท่านผู้ชม เมื่อเรามีความสุขกับงานที่ทำ งานที่ทำแม้มันจะหนัก มันก็ผ่านไปได้ แม้มันจะมีอุปสรรค มันก็ถูกคลี่คลายสะสางปัญหา ผ่านพ้นอุปสรรคไปด้วยดี แม้งานนั้นจะ ลำบาก ใช้เวลา มันก็ผ่านไปด้วยความรู้ด้วยความสามารถ ด้วยใจที่มุ่งมั่น ด้วยความดีที่เราทำ ด้วยการดำเนินชีวิตที่เหมาะสม งานที่เราทำมันก็ราบรื่นเรียบร้อย บรรลุวัตถุประสงค์ได้ เพราะเราชอบงานที่เราทำ และเราทำงานด้วยความรัก ด้วยความทุ่มเทด้วยความเอาใจใส่ ศึกษาให้ถ่องแท้ชัดเจน ในงานที่ทำเติมความรักเติมความชอบเติมความ เห็นคุณค่ามีประโยชน์เติมเข้าไปเรียกว่าเติมคุณค่า มันก็มีความสุขกับการทำงาน เห็นประโยชน์เห็นรายได้เห็นคุณค่า เห็นสิ่งที่งดงามในงานที่เราทำวงเล็บขอให้เป็นงานสุจริตท่านผู้ชมทั้งหลาย สอง จดจำผู้มีพระคุณ ในการทำงานเราจะเก่งเสียทีเดียวไม่ได้เพราะเรายังไม่คุ้นเคยเป็นงานใหม่ประสบการณ์ใหม่เหตุการณ์ใหม่ นะกิจกรรมใหม่ๆนายใหม่ๆเพื่อนร่วมงานใหม่ๆการจดจำผู้ที่มีพระคุณเนี่ย คนที่มีคุณต่อเรา คือคนที่เรารู้สึกดีปลอดภัยมีความสุขมั่นใจ และก็มีความปิติใจเมื่ออยู่ใกล้ ได้เรียนรู้ดูจำเพียงแต่ได้รับคำแนะนำหนึ่งคำสองคำก็เป็นคุณทั้งชาติ แม้แต่ได้รับอาหาร ข้าวสักกล่องน้ำสักขวด มันก็เป็นคุณค่ามหาศาล แม้จะได้เงินสักบาทสิบบาท หรือได้ของกินเครื่องใช้จากคนเหล่านี้ ได้รับเกียรติได้รับมิตรภาพจากคนที่อยู่รอบข้าง คนเหล่านั้นมีคุณมีประโยชน์ มีคุณค่าต่อตัวเรา ให้เราจดจำไว้แล้วแสดงมิตรภาพที่ดีต่อคนเหล่านั้น เรียกว่าอย่าลืมคุณคน ที่เคยมีน้ำใจ อย่าผลักไสเพิกเฉยกับคนที่ช่วยเหลือเรา อย่าเฉยเมยกับคนที่ ประคองหรือ ผลักดันเราให้สูงสง่าเด่น เพราะฉะนั้นให้จดจำคนที่มีคุณหรือสถานที่ สถานที่ที่มีคุณต่อเราแน่นอน บ้านที่เราเกิดโรงเรียนที่เราศึกษา โรงพยาบาลที่เราเคยรับการรักษาพยาบาลชาณปชาปนสถานที่ญาติเราเคยไปใช้บริการวัดวาอารามที่เราเคยไปทำบุญสุนทรทานชุมชนสังคมที่เราอยู่สังคมประเทศชาติก็เกื้อกูลสงเคราะห์ด้วยการเคารพกฎหมาย เสียภาษีอากรเป็นประชาชนพลเมืองที่ดี เพราะอะไรที่ดีให้จดจำบันทึก สาม หนุนกัลยาณมิตร คำว่าหนุนก็คือหนุนส่งส่งเสริมสนับสนุน งานการเราจะดีมีความสุขงานจะสำเร็จเพื่อนร่วมงานก็เป็นกลุ่มคนที่สำคัญ คือรักเพื่อน นะรักเพื่อนเคารพเพื่อนให้เกียรติเพื่อนคบเพื่อนดีมีน้ำใจไม่เอาเปรียบไม่กลั่นแกล้ง รักเขาอย่างจริงจังจริงใจให้เกียรติอย่างสม่ำเสมอซื่อสัตย์ต่อคำพูดซื่อสัตย์ต่อความดี และพร้อมที่จะช่วยเหลือด้วยความเต็มอกเต็มใจ นั่นคือหนุนกัลยาณมิตรแน่นอนในการทำงานใหญ่โครงการกิจกรรมใหญ่ก็ต้องอาศัยกลุ่มคนใหญ่ เพื่อให้งานสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี การมีเพื่อนร่วมงานที่ดี มีมิตรร่วมบ้านที่สง่า ชีวิตเราจะมีคุณค่า สิ่งยากๆก็จะสำเร็จได้ง่าย สิ่งที่ง่ายก็สำเร็จง่ายๆยิ่งขึ้นไปอีกท่านผู้ชมทั้งหลายเพราะการมีเพื่อนดี มันก็เหมือนมีมือสิบมือที่จะยื่นมือเข้ามาช่วยเรา มีตาสิบตาที่จะมองเห็นสิ่งดีมีประโยชน์มากมายมีหูสิบหู นั่นหมายถึงหมายถึงเพื่อนดีนะเพราะฉะนั้นเราก็จะรับรู้สิ่งที่ดีมีค่ามากยิ่งขึ้น มันมีมิตรดีเป็นกำไรของชีวิต จะพาเราพ้นผ่านวิกฤต ประสบโอกาสจังหวะเงินงานความรักที่ดีอย่างมากมาย สี่ มีจิตอาสา ในการทำงานร่วมกัน เราอย่าทำงานแต่ในหน้าที่อย่างเดียว หน้าที่ที่คนเรานี่มีสองอย่าง ถ้าโดยการแต่งตั้งมอบหมายห้างร้านบริษัทราชการก็ตาม หนึ่งหน้าที่โดยตำแหน่งที่เราเป็น เขาเรียกว่าตำแหน่งโดยหน้าที่โดยการแต่งตั้งมอบหมายให้ทำ ไม่ทำไม่ได้ <laughs> เรียกว่าไม่ทำก็ละเมิดหน้าที่หรือเพิกเฉยต่อหน้าที่ก็เป็นความผิด สองหน้าที่ด้วยการมอบหมายไหว้วาน จะด้วยคำพูดจะด้วยอักษรแม้จะไม่ใช่สายงานกันโดยตรง ผู้บังคับบัญชาก็มอบหมายได้คุณ ทำกิจกรรมนี้ให้หน่อยนะคุณก็น่าจะทำได้ แม้ไม่ใช่สายงานเขาเรียกว่างานที่ได้รับการมอบหมาย แต่มันมีงานประเภทที่สามท่านผู้ชมทั้งหลายเป็นงานโดยจิตสามัญสำนึกหรือโดยจิตอาสา โดยไม่ต้องมีใครสั่งการ ไม่มีใครบังคับไม่มีใครออกคำสั่ง ทำได้เลย เรียกว่ามีจิตอาสา ในการทำงานเราก็ต้องมีจิตอาสามีจิตอาสาก็เช่นทำงานล่วงเวลาบ้างห้านาทีสิบนาทีชั่วโมง มันยังไม่เสร็จไม่อีกนิดหนึ่ง คราวนั้นเขาเรียกว่ามีจิตอาสาเสียสละเวลาอุทิศเวลาทุ่มเท ความรู้ความสามารถให้กับงานที่ทำกิจกรรมที่ปฏิบัติ นั่นคือมีจิตอาสา หรือมีจิตอาสาที่เกิดขึ้นจากจิตสำนึกของเราเอง เช่น ทำบ้านเราให้สะอาดน่าดูน่ามอง โดยไม่ต้องรอให้โครงการนู้นมาคนนี้มาสั่ง ให้เข้าโครงการหน้าบ้านน่ามองก็ไม่ต้อง เมื่อเรามีจิตอาสาเราก็ กระตุ้นเตือน บอกคนในครอบครัวหรือบอกตัวเราเองทำสิ่งที่ดีให้มีค่า เมื่อเราทำหน้าบ้านเราให้สะอาด จัดขยะให้เป็นระเบียบปลูกไม้ดอกไม้ประดับปรับภูมิทัศน์ เมื่อบ้านเราน่ามองท่านผู้ชมทั้งหลายคนผ่านเขาก็อวยพรให้ชัย แต่ถ้าหน้าบ้านเรามีเสนียดจันไรมีขยะกินโค้งเคงมีของ เอ่อไม่งามเยอะแยะ เศษไม้เศษขยะ ดูไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยกลิ่นนู่นนั่นนี่ นั่นคือหน้าบ้านไม่งาม พอไม่งามคนจะอยากมองไหมหรือถ้ามองก็มองผ่านๆมองยังไม่แหนมแถมเขายังบ่นด้วยบางทีเขาก็ด่าด้วยโอ้ เหม็นอะไรกันนักกันหนาบ้านหลังนี้กลิ่นอะไรกันนักกันหนาประมาณนั้น เมื่อมีคำพูดที่ไม่ดี มันก็เป็นลบท่านผู้ชมเขาเรียกว่าเป็นพลังงานลบไปกระทบบ้านไปกระทบคนที่อยู่ในบ้านเรา มันต้องมีจิตอาสาลุกขึ้นมาทำดีกับบ้าน ลุกขึ้นมาทำดีกับครอบครัวกับพ่อกับแม่กับชุมชนสังคม โดยไม่ต้องให้คนอื่นร้องขอ ให้ทำออกมาจากภายใน ทำออกมาจากจิตวิญญาณของเรา เรียกว่าเป็นคนใจดีมีน้ำใจทำอะไรด้วยความรักทำอะไรด้วยความ บริสุทธิ์ใจแม้ไม่มีใครชมเราก็ชมตัวเอง ไม่มีใครให้กำลังใจเราก็ให้กำลังใจตัวเองก็ได้ท่านผู้ชมทั้งหลาย ห้า แกล้วกล้าเพื่อถูกต้อง ความถูกต้อง เราต้องทำให้ได้ ความถูกใจเราก็ทำพอประมาณ ถ้าถูกใจซะทุกอย่างบางทีใจมันเราลำเอียงบางทีใจเรามัน ไม่บริสุทธิ์เต็มร้อยหรือลำเอียงเพราะรักลำเอียงเพราะชอบลำเอียงเพราะหลงลำเอียงเพราะกลัวนู่นนั่นนี่ มันก็เลยทำให้ความถูกต้องไม่ชัดเจน มันความถูกต้อง จะทำให้งานนั้นสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี ความถูกต้องจะทำให้หน้าที่ราบรื่นเรียบร้อยปลอดภัยบรรลุวัตถุประสงค์ งานก็สำเร็จผลนะเกิดความพึงพอใจได้รับประโยชน์ ตามงานโครงการที่วางเป้าหมายเอาไว้ มันความถูกต้องท่านผู้ชมทั้งหลาย งานที่ถูกต้องการใช้จ่ายเงินที่ถูกต้องการดำเนินชีวิตที่ถูกต้องกฎหมายศีลธรรมการปฏิบัติตัวต่อสามีภรรยาที่ถูกต้อง นะการปฏิบัติต่อเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมบ้านที่ถูกต้องเหมาะสม อะไรที่เหมาะสมมันดูดีและมีค่า ทำให้คนทำงาน มีความสะดวกสบาย และก็มีความปลอดภัย ต่อมาข้อที่เจ็ด โทษทีข้อหก ปลองดองสามัคคี ความปลองดองสามัคคีก็คือการทำงานร่วมกับคนอื่นได้ ทำงานคนเดียวเก่งก็ถือว่าเก่งแล้วนะ แต่จะให้เก่งกว่านั้นก็คือทำงานร่วมกับคนอื่นได้ท่านผู้ชมทั้งหลาย เพราะการอยู่ร่วมกับคนอื่นได้อย่างดีมีความปลอดภัยมีความสำเร็จมีความสุขมีความก้าวหน้านั่นคือคุณมีความรู้พิเศษ คุณมีภาวะคุณธรรมจริยธรรมที่ดีงาม อยู่ร่วมกับคนอื่นได้ มันเป็นสิ่งที่วิเศษดีงามมากท่านผู้ชมทั้งหลายแต่ถ้าอยู่ร่วมกับคนอื่นไม่ได้เนี่ยปรับตัวไม่ได้ยอมรับไม่ได้โอ้ยมันก็อึดอัดขัดข้องจะไปอยู่ไปกินไปนอนไปทำกิจกรรมอะไรใคร มันไม่สะดวกสบาย แต่ถ้าเรายอมรับปรับตัว นะปรองดองคือร่วมทำกับคนอื่นได้ ไม่เป็นประเภท ขัดขวางไม่เป็นประเภทอคติเป็นประเภทว่ายอมรับไม่ได้ยืนกระต่ายขาเดียวเอาความคิดเป็นใหญ่ยอมรับคนอื่นไม่ได้อย่างเงี้ยอยู่เป็นสุขได้อย่างไร การปรับตัวอยู่กับคนอื่นได้ปรับความคิดคนอื่น ปรับความคิดเรา ให้ไปในทิศทางเดียวกัน แม้จะไม่เต็มร้อยแต่ก็ยอมรับเขายอมรับเราหรือเอาความคิดเขาความคิดหลากหลายมาต่อเติมเสริมแต่งปฏิติประต่อ มันก็จะเป็นความคิดรวบยอดที่ใหม่ ที่ได้จากความคิดสร้างสรรค์ของหลายๆคน มันการร่วมด้วยช่วยกัน การมีส่วนร่วม นะร่วมแรงร่วมความคิด ร่วมการสนับสนุนร่วมกิจกรรม สิ่งเหล่านี้จำเป็น ก่อให้เกิดปรองดองร่วมด้วยช่วยกัน ก่อให้เกิดความสามัคคี ความเป็นปึกแผ่น ความร่วมแรงร่วมกายร่วมใจร่วมสติปัญญาร่วมอุดมการณ์ ในการที่จะช่วยกันเคารพกฎหมายใส่ใจกติการักษาสิ่งแวดล้อมพร้อมกันดูแลวัฒนธรรมวิถีชีวิต ให้อยู่ดีมีสุข ในการทำงานก็พร้อมที่จะร่วมด้วยช่วยกันสร้างสิ่งที่ดีงามให้เกิดความสำเร็จในองค์กรในหน่วยงานของเรา เจ็ด มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ หน้าที่ดีมีค่ามหาศาล หน้าที่งามงดงามยิ่ง กว่าสิ่งทั้งหลาย หน้าที่เด่นเป็นประจักษ์ ทรัพย์สิน เกียรติวัตรมากมาย หน้าที่ดีมีคุณค่า ควร เชิดชู เพราะฉะนั้นน่ะ ทำหน้าที่ ในการทำงานของคนทำงาน ทุกคนได้รับหน้าที่ทุกคน ตั้งแต่หัวหน้างาน หัวหน้าแต่ละฝ่ายหัวแต่ละหัวหน้าแต่ละแผนก มีหน้าที่รับผิดชอบของตนเอง สังเกตว่าถ้าทุกคนทำหน้าที่งานก็เดิน งานก็สำเร็จเรียบร้อยราบรื่น นะเพราะฉะนั้นเมื่อทุกคนทำหน้าที่ หน้าที่นั้นก็มีค่าหน้าที่นั้นก็มีคุณ เฟืองทุกเฟืองในเครื่องจักรมีคุณค่าเท่าเทียมกันท่านผู้ชมทั้งหลาย ถ้าเฟืองใหญ่ จะเคลื่อนไปข้างหน้า ก็ต้องอาศัยเฟืองเล็กๆที่ขับเคลื่อนทุกเฟือง แล้วทำให้เฟืองตัวใหญ่ขับเคลื่อนไป แต่ถ้าเฟืองตัวใหญ่ขัดปุ๊บ ไม่เคลื่อน เฟืองตัวเล็ก ก็ทำงานไม่ได้ เฟืองใหญ่ก็เกิดอุปสรรค เฟืองน้อยก็ไม่ได้ทำประโยชน์ เพราะฉะนั้น การขับเคลื่อน การทำหน้าที่ สำรวจหน้าที่ ปรับปรุงหน้าที่เอาใจใส่หน้าที่รับผิดชอบหน้าที่ลงมือทำหน้าที่ด้วยความรู้ด้วยความรักด้วยความรับผิดชอบ งานที่เราทำ ก็สำเร็จ เมื่อสำเร็จก็มีรอยยิ้ม มีเสียงปรบมือ มีเสียงการชมเชย มีเสียง การตอบรับถึงความดีมีคุณภาพ นั่นคือ การทำงานด้วยความรับผิดชอบในหน้าที่ ไม่ทิ้งหน้าที่ไม่ก้าวก่ายหน้าที่แต่ก็มีน้ำใจที่จะทำหน้าที่เพื่อคนอื่นบ้าง เพื่อนเราเก็บไข้ได้ป่วยไหว้วานเข้าเวรรับกะให้ได้ นะเผื่อเขาเผื่อเราไม่วันนี้ก็วันหน้า นะคนเรามัน <laughs> มันก็ต้องมีเหตุฉุกเฉินบ้างอ่ะท่านผู้ชมทั้งหลาย นะฮะในสามร้อยหกสิบห้าวันเนี่ย ใครที่ทำงานไม่ขาดไม่ลาเลยเนี่ย ถือว่าเป็นคนที่สุดยอดมากๆนะฮะ แต่ก็คงจะมีน้อย แต่ก็มีอยู่ แต่ส่วนใหญ่ก็จะมีบ้าง ญาติเจ็บป่วยตัวเองไม่สบาย ลูกก็ต้องไปเป็นธุระจัดแจงปัญหานู่นนั่นนี่ให้ นะก็จำเป็นท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นการทำหน้าที่ดีมีคุณค่า แปด วจีงามตามสัจจะ ในการทำงาน การรับผิดชอบงานการมอบหมายงานการพูดจาปรึกษาหารือที่จะทำงาน ก็ต้องคุยกัน คุยกันแบบพี่แบบน้อง คุยกันด้วยการให้เกียรติกันสูงอายุประสบการณ์มาก ขอให้เคารพนับถือกันให้เกียรติกันพูดจาดีมีน้ำใจ งานที่ยากใหญ่ก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี พูดจากันดีมีสัจจะ งานที่ตะกุกตะกักก็จะราบรื่นและราบรื่นปลอดภัย พูดจาด้วยความจริงใจ เราจะได้อะไรอะไรมากมายจากเพื่อนร่วมงาน พูดจาอะไร ที่จิงโจ้คือกระโดดไปกระโดดมา ชีวิตเราไม่โก้ล่ะครับ เสี่ยงไม่ปลอดภัย เพราะฉะนั้น พูดจาดีต่อเพื่อนร่วมงาน มีสัมมาคารวะมีความอ่อนน้อมถ่อมตนรู้จักผู้ใหญ่รู้จักผู้สูงอายุให้เกียรติครับ การรู้จักพูดจาให้เกียรติจะมีคุณค่าในการทำงาน และไม่นินทาเพื่อนร่วมงาน และสำคัญต้องให้เกียรติเพื่อนร่วมงานพูดให้กำลังใจพูดให้เกียรติพูดให้เกิดความกล้าหาญพูดให้เกิดรักองค์กรพูดจาให้รักงานที่ทำกิจกรรมที่ร่วมปฏิบัติ เก้า ชวนกันลดละเลิกอบายมุข คนที่ทำงานต้องเหนื่อยต้องหนัก บางคนก็ท้อแท้ บางคนก็ผิดหวัง บางคนหลายคนก็สมหวังอยู่เย็นเป็นสุขหลายคนก็ชักหน้าไม่ถึงหลัง ลองไปสำรวจดูเพื่อนร่วมงานหลายคน ที่เขาตั้งฐานะได้มีเงินงานบ้านที่ดิน มีคุณภาพชีวิตที่ดีเพราะเขาไม่ไปหลงมัวเมาอบายมุข ไม่หลงการพนัน ไม่หลงละเลงกับสิ่งเสพติด ไม่ใช้จ่ายมือเติบสุรุ่ยสุร่าย ไม่ไปคุกคลี คุกคีตีโมงกับคนชั่วคนพาลคนกินคนเที่ยวคนสนุกสนาน และไม่เป็นคนขี้เกียจก็ต้องปรับให้เป็นคนขยัน ถ้าขยัน ทำอะไรสำเร็จ ขยันแล้วเป็นคนที่มี งานการเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าแม้จะเรียน ก็เรียนได้อย่างเกรดดีมีคุณภาพมีเกรดสะสมที่น่าสนใจและงดงามส่วนคนที่ขี้เกียจเรียน เกรดก็การเรียนก็จะไม่ดีก็จะส่งผลถึงการกระทำหรือการทำงานที่ยังไม่ดีพอ บางทีกว่าจะสำนึกได้ กว่าจะกลับเนื้อกลับตัวได้อายุก็ล่วงเลยผ่านครึ่งค่อนคนไปสามสิบสี่ สามสิบห้าแล้วแต่ก็ไม่สายหรอกท่านผู้ชมอย่าเพิ่งท้อแท้ ถ้าคนเราสำนึกได้ไม่มีสายแม้อายุห้าสิบ สี่สิบก็ไม่มีสายเพราะการที่ระลึกได้นั้น คือ เราตกผลึกได้แล้วว่าชีวิตเราต้องเดินไปในทิศทางไหน สิ่งที่จะพูดสิ่งที่จะคิดถึงจะทำจะเริ่มปรับปรุงปรับเปลี่ยนคุณภาพชีวิตไปในทิศทางที่ดีเมื่อเราสำนึกผิดคิดในทางที่ชอบโอกาสดีๆก็จะเข้ามาในชีวิตเรา ลดละเลิกอบายมุขชีวิต จะมีความสุข มีความหมายมีความดีมีความสำเร็จอยู่แค่เอื้อม เก้า มีความสุขแบบพอเพียง ในการทำงาน แน่นอน สิ่งที่ทุกคนปรารถนาคือความสำเร็จของงาน การร่วมแรงร่วมมือร่วมใจของสมาชิก ในโครงการกิจกรรมงานทั้งหลาย สุดท้ายเราก็อยากได้ค่าตอบแทน เพื่อมากินมาจ่ายมาใช้ แก่ตนเองแก่ครอบครัว บางส่วนก็อาจจะแบ่งไปทำบุญสุนทรทาน แบ่งให้พ่อให้แม่ได้ใช้บ้าง ทำบุญให้สถานศึกษา ทำบุญโรงพยาบาล ทำบุญ ศูนย์เด็กกำพร้า ทำบุญมูลนิธิ ทำบุญบำรุงศาสนา บำรุงสาธารณมูลนิธิ เยอะแยะท่านผู้ชมทั้งหลาย ที่เราสามารถจะทำได้ เพราะฉะนั้นทำงานให้นึกถึงสุขแบบพอเพียง คำว่าสุขพอเพียง คือมีความสุขตามอัตภาพแห่งตน อัตภาพแปลว่าสภาพของแต่ละบุคคล หรือฐานะตำแหน่งบทบาทส่วนบุคคลที่มี ก็เรียกว่ามีน้อยกินน้อยค่อยบรรจง อย่าจ่ายลงให้มากจะยากนาน กินของดีมีค่า ลดของที่มันฟุ่มเฟือย ความสุขก็เกิดขึ้น เงินที่สูญเสียไปในทางที่ใช่เหตุ เช่นเสพจริงเสพติดไปเล่นการพนัน หรือกินมากเกินไป ซื้อของใช้จ่ายมากเกินไป ก็ปรับลด ส่วนที่ปรับลดมันก็จะเป็นเงินเก็บ ส่วนที่ฟุ่มเฟือยมันก็จะเป็นเงินสูญเสียไป เพราะฉะนั้นให้มีความสุขแบบพอเพียง ความสุขกับครอบครัว มีเวลาให้กัน ทานข้าวด้วยกัน ทำกิจกรรมด้วยกัน นะ สอนการบ้านลูกด้วยกัน พากันไปพักผ่อนหย่อนใจสถานที่ ศึกษาสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ ไปพักผ่อนรุกขชาติ หรือพักผ่อนทำบุญสุนทรทาน มันก็เป็นการเพิ่มความรัก เป็นการลดช่องว่างในครอบครัว เติมเต็มความรักในครอบครัว เรียกว่าคนทำงานก็เหนื่อยก็ต้องพัก เสาร์อาทิตย์ก็ต้องพัก หรือบางท่านก็อาจจะมีพักวันใดวันหนึ่ง ก็ใช้วันที่พักผ่อนนั่นแหละ ให้เกิดความสุขแบบครอบครัว หรือถ้าเป็นคนโสดอยู่คนเดียวก็มีความสุข กับเพื่อนออกไปหาเพื่อนบ้าง ทำงานอดิเรกบ้าง เพื่อให้เกิดความสุขกับกิจกรรมที่ชอบ เป็นความสุขแบบพอเพียงท่านผู้ชมทั้งหลาย อย่าบ้างานจนเกินไป ต้องแบ่งเวลาให้เป็น เน้นความสุขให้กับตัวเรา ผ่อนคลายบ้างชีวิตจะสบายและมีความสุขมากยิ่งขึ้น ขอส่งกำลังใจความปรารถนาดีไปยังท่านผู้ชม เพื่อนที่ทำงานทุกสาขาอาชีพ อำนวยพรส่งไปว่า สาธุโขโมทนาพาให้ชื่น จิตราบรื่นปรีเปรมเกษมสัน อายุมั่นขวัญยืนทุกคืนวัน ทรัพย์อนันต์โชคทวีมั่งมีเอ่ย มีความสุขกับการทำงาน มีจิตใจเบิกบาน ความสำเร็จเกิดขึ้น เมตตากดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เจริญพร